หยุด นี่คือการปล้นนะครับคุณผู้ชม ก่อนที่คุณจะไปดูคลิปเนี่ย ผมขออนุญาตปล้นไลค์คนละหนึ่งไลค์นะจ๊ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ปล้น subscribe คนละหนึ่ง sub เลยแล้วกัน
ช่วยด้วยค่ะหนูโดนโจรจน
และมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ก็คือมีคุณผู้ชมหลายคนแล้วแหละทักผมเข้ามาผมก็ตอบแล้วว่านั่นไม่ใช่ผมนะ ก็คือในแอป TikTok นะครับ มันจะมีการไลฟ์ที่ว่าเป็นเว็บพนันที่มันมีตะข่ายหรือไม่ก็ลูกโซ่ดักไอ้นั่นของมันไว้อยู่แล้วคลิปพื้นหลังน่ะเป็นคลิปของผมทั้งนั้นเลยตั้งแต่ใช้สมัยงูหลับงูตื่นเจ๊งูมีหมดผมขออนุญาตบอกเลยนะครับว่านั่นไม่ใช่ผม และผมไม่สนับสนุนพวกนี้เลย แล้วผมเข้าไปคอมเมนต์ด่ามันบล็อกผมหนีเลย
เอาดีๆนะ เมื่อกี้คือน้ำเสียงโกรธจัดเลยนะของเจ้าของช่องเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเจอก็ฝาก report ด้วยนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้ออภิมหากาพย์ คิว
สุดยอดตำนานที่ไม่น่ามีลมหายใจจริงจังได้สามวิ
และสำหรับใครต้องการจะเติมจูดก็ในเพจพ่อมดเคว่าจูดและบ้ริการเติมจูดทุกยี่สิบสี่ชุดจูด
อือหื อ โอ ย เอาเข้าไปแต่ละตัว
และอย่าลืมทุกครั้งที่เติมเกมอย่าลืมใส่โค้ดของผมนะรับส่วนลดไปเลยอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะจูด
แม้พอพูดถึงเรื่องโค้ดได้เสียงชัดทันทีเลยนะมึง
และทุกการเติมหนึ่งร้อยจูดจะได้รับหนึ่งเคปว่าจูดจำไว้ให้ดีนะจูดจูดให้โค้มจูดให้ฉลาดต้องเคปว่าจูด
แต่ละตัวโฆษณา Clever Pay ตอนนี้คือเลือดขึ้นหน้าแล้วบอกไว้ก่อน
ฟุตฟิตฟุตฟิตได้กลิ่นจูดที่กำลังสะบักสะบอมโอ๊ยไปเลย
ไปแล้วเว้ย
ว้ายตายแล้วเออ
จูดโอ๊ยจูดเลย
ตายอย่างสงบโลงศพคือป้อมกูเอง
โอเคเลิศได้ปุ๋ยให้ป้อมละหนึ่ง อี เอ
แถมเป็นสูตรสิบหก สิบหกด้วยนะ
ฟุตฟิตฟุตฟิตเหมือนได้กินจูดนักดนตรี
งั้นงั้น เย้
จูดนักดนตรีจีนักดนจูดโอ้ฟุตฟิตฟุตฟิตได้กินปุ๋ยของ
เอ้ย เออ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
ป้อม ฟุตฟิตฟุตฟิตปุ๋ยป้อมไม่ฟิต
อย่า
เออเดี๋ยวนะที่ล่าสุดกูเป็นปุ๋ยป้อมไปแล้วเหรอวะเนี่ย
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นปุ๋ย
นี่ไง
บ้าฟ้าจ๋าพี่มาแล้วเดี๋ยวนะของใครเนี่ยโอ้ยจูดยังคงสภาพดีอยู่แบบนี้สู้ไม่ได้อะ
จิ้มเลย
มาเฮ้ยแล้วเสียงแต่ละตัว
อย่าเฮ้ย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  อย่าเฮ้ยอย่า
พรหมลิขิตก็ช่างขีดเขี่ยให้พวกมึงมาเจอกันได้เนาะเสียงแต่ละตัวหัวจะปวด
นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่ากิ่งทองกับใบห่อหมก
กิ่งทองใบหยก
ผมคือคิวเลนนักล่าจูดเป็นตำนาน
ที่ไม่น่ามีลมหายใจอ่ะ
ฟุตฟิตฟุตฟิตได้กินโอ้
แป๊บหนึ่งวางแถบแป๊บหืม
ย กินปุ๋ยป้อม
ว้าย
โอ้
กินปุ๋ยของป้อมโอ้ยซีดเลยโอ้ย
อย่าเฮ้ย อย่าอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
จูดนักบวชจวยนักบูดโอ้ย
อย่า
เสียบ
ดีนะเอลสู่คราวนี้ไม่ได้เป็นปุ๋ยป้อม
แล้วเป็นอะไร
เป็นปุ๋ยของพุ่ม
แต่สูตรสิบหก สิบหกไม่ค่อยเหมาะกับย่านะ
อ้าวพูดซะกูรู้สึกผิดเลย
โอ้นั่นมันตาด
อย่า
โอ้ยจาดนักบูดนี่หว่าโอ้ยจาดนักบูดโอ้ยแบบนี้อดใจไม่ไหวแล้วขอจาดนักบูดน้อยจาดนักบูด
ตาดอะไรวะ อะไร นี่ลำ ลำ อะไรคือต้านนักบูด อะไรคือต้านนักบูดวะ
โอ้ ช่วยกันด้วยสิวะ
โป้งเอง
โอ้ยโดนตาดนักหูตบ
เอออะไรมันคือต้านนักบูดวะ
โอ้ยนั่นมันตาโอ้ยตาใจเย็นตาโอ้ยตาตาอะไรวะจ้านะตาโอ้ยตาเลียวหมูอะไรคือตาเลียวหมูวะจูดมันจะเกินไปแล้วไอ้ตา ตาจะเกินไปแล้วนะตาแบบนี้ต้องเจอจูดนี่ไงตาเลียวหมูเด้อจะจูดไปสิอยู่ดีๆกูก็ได้ชื่อใหม่แค่เสียงกูก็ทุเรศพอทนแล้วฟุดฟิตฟุดฟิตได้กินปุ๋ยแก
ไปแล้วโว้ย
จูด
ฮะ
จูด
อะไรวะ
จูดพุ่มไม้
กูกลายเป็นปุ๋ยอีกแล้ว
ฟุดฟิตฟุดฟิต
ยาย
ฟุดฟิตโอ้ยได้กินอีกแล้ว
ป้องเด็กโอ้ย เอ้ยไอ้มันมาแล้วเหรอ
นี่มันกินจูดโอ้ย
ไปแล้วโว้ยอย่า
ตาดนักวูด
อย่า อย่า
ตาดนักวูด
ไปแล้วน่ากลัวเกินฮ่าฉันเตรียมเพื่อนไปเยอะยังไงล่ะ
โอ้ยจูดโอ้ยโอ้ยอยู่เยอะอยู่เยอะ ไปตาด
เออยังจะตามมาอีกยังจะตามมาอีก
ตาด ตาดตาดตาดนักวูดเลี้ยวมาได้กินแปลกๆโอ้ยตากินแปลกๆตาเย็นตา
ฮะ โอ๊ย ได้ จิ้มหายไปไหนวะโอ๊ย
อยู่นี่ไงตา
จิ้ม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 
โอ้ย เอ้
จิ้ม
ยตาเลี้ยวหมูฝากไว้ก่อนตา โอ้ยสุดท้ายก็พูดแบบเจ๊เจ๊
แค่คลิปมันก็เครียดพอแล้วนะกูต้องมาเครียดนั่งแก้คำอีกแล้วนั่งผวนคำก่อนพูดแบบแจ๊แจ๊แพ้แบบโอเคไม่น่าผวนเลยกู
เกมที่แล้วช่างมันมันเกมนี้ถึงเวลาที่จ
ใครูในพุ่มโอ๊ย
ดต้องเอาโอ้ยเกินไปแบบนี้ต้อง
กะโอ๊ยเดี๋ยว
หกปีบ
จูด
ปอปอช่วยแม่
จูดเลย
หกปีบ
ด้วยเออ
จูด จ
โอ้ยู
ดไปละโอ้ยตัวนี้มันโหดกว่าแม่มันอีกจูด
หกปีบ หกปีบ ใครทำแม่โตหกปีบ
จูดมังกรโอ้ยสินเนจูดสินเนจูดจะหนีไปไหนแล้วโอ้จูด
โอ้ย โอ๊ยตายแล้ว ไปแล้วนะ
จูด จูดหายตัว
กูไม่ได้หายตัวกูตาย
โอ้ยจูดพูดมาก
เอ๊ะกลายเป็นจูดพูดมากได้ไงปกติลาวิวไม่ใช่คนพูดมากนะแต่หรือจะมีบางครั้งที่ลาวิวพูดมากแต่ตอนนั้นแค่อยู่กับซาต้านะแต่คิดๆดูแล้วซาต้ากับคิวเลนเป็นเพื่อนกันเหรอไม่น่าจะใช่แต่ซาต้าเป็นสังคังคิวเลนไม่น่าจะชอบซาต้านะหรือคิวเลนชอบอะไรแบบนี้มันค่อนข้างสกปรกนิดนึงอะกางเกงในซาต้าก็เอาไปเผาเลยไม่มีการซักซ้ำแต่รวมๆแล้วเอ๊ะไม่เข้าใจว่าทำไมเรียกว่าลาวิวเป็นตูดพูดมากได้นะ
โอ้ยยังอีก ยัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยมึงยังไม่หยุดพูดอีกอะเพื่อนนะ
คราวหลังถ้ามึงเห็นลาวิวมึงรีบวิ่งหนีเลยนะอย่าหาล้วงนะบอกไว้ก่อน
ฟุดฟิตฟุดฟิตได้กินจูดสะบักสะบอมโอ้ยจูดสะบักสะบอมไง
ขอโทษค่ะซินหาวเยอะไปนิดนึงไหม
คราวหลังถ้ามึงเห็นซินเนเทียมึงรีบวิ่งหนีเลยนะ
เดี๋ยวนะจูดทุกวันนี้กูล้วงใครได้บ้างในแต่ละตัวเอกลักษณ์กันทั้งนั้นเลยชีวิต
คราวหลังก่อนจะล้วงก็หาอะไรอุดปากมันไว้ก่อน
จูดนี่เทียเวนนาฝากเอาผ้าอุดปากเซนเนเทียกับลาวิวไว้ทีเพราะคิวเลนจะไปล้วงจูด
ฮะ โอเคได้ค่ะนี่ไงอุดปากเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้เวลาจูด จูดจูดลาวิว จูดซินเนเทีย อืมไม่ work เอาผ้าอุดไว้แล้วแต่ก็เหมือนเดิมเลยจูดหนักกว่าเดิมด้วย
เออขอโทษที่กูผิดเองแหละ
ฟุตฟิตฟุตฟิตนั่นมัน
ยายช่วยด้วยฟาบอช่วยด้วย
จูดจูดแบบครึ่งหลอด จูดแบบสะบักสะบอมนิดนึง
โอ้ยหกปีบใครทำแม่
จูดเลยอุ้ยได้เวลา
หกปีบ
เอ้ยอะไรจ๋ามาอ๋อ
นี่ มึงทำแม่ใช่ไหม
หิววัดแดงก็ไม่บอกจูด
ลายนี้ลูกมันดุกว่าแม่ซะอีก
โอ้เลนบนน่าสนใจนะน่ะไบรท์เปิดได้เปิดเลยเพื่อนเราพร้อม support นายเต็มที่เลยจูด
เอางั้นเหรอ
ไอ้ดิจิตอลดิจิตอล
งั้นเปิดเลยนะเอาแล้วเปิดแล้ว
ดิจิตอล
จ
ตายหนึ่งเหูลือหนึ่ง
ด จูดชินเทีย
นั่นแหละเพื่อนเอาเลยสุดสวูย
จ ด
กูถึงได้บอกไงว่าอย่าล้วงมันคิวเลนเจอหน้าให้รีบหนี
ขอโทษจูดเป็นความผิดคิวเลนเองจูด
เนี่ยเอาอีชาไม่หนวกหูดีไป
งั้นก็จัดไปเลยจูด
ฮะ อย่า
โอ้ยหกปีบ
อีจ้
ช่วยใจด้วย
หกปีบ
า
ช่วย
หกปีบหกปีบเลย
แต่เรายังไม่เคยล้วงฟอร์เรนเลยนะจูดลายนี้ไม่น่าจะรำคาญหรอก
ดิจิตอล ดิจิตอล ฮ่าเนี่ย
จูดเลย
โอเคลายนี้ work ล้วงได้นะมีหน้าหนึ่งตัวล้วงสิ
ขอโทษที่นั่นมึงเห็นกูปัญญาอ่อนแล้วบอกให้กูล้วงแท้งเนี่ย
โอ้ยโทษดีโทษดีมองผิดไปไม่ปัญญาอ่อนหรอกเนาะ
พวกคุณก็พูดโพดให้ผมโพดผมไม่ปัญญาอ่อนพอที่จะไปเอา
มาดิค่ะ
เนี่ย
แท้งหรอกพวกคุณพูดโพดผมเป็นคนปกติ
ก็บอกแล้วช่องนี้ปัญญาอ่อน
เฮ้ยมีจูดเต็มไปหมดเลยมีทั้งจูดขี้หาจูดพูดมากจูด
หกปีบ
จริงๆแล้วซาต้า
สมิงหกปิ๊บจูด
หกปีบ
ก็เป็น
แม่หกปิ๊บจูดใครต่อใครต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
หกปีบเนี่ย
มีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยโอ้ยอิ่มจูด
ความวุ่นวายคลิปนี้ให้เลยหนึ่งร้อยเต็มสิบ
และได้เป็นความปัญญาอ่อนแล้วครับ
เอาไปแค่ห้าพอ
ห้าคะแนน
ห้าแสนล้าน
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนคุณมาจ
ไปเลยสูมิงเดช
ดกันโอ้ยโอ้ยจูดเต็มไปหมดเลย
หกปีบ หกปีบ หกเลย
จูด
ทำอะไรคะ
โอ้ยจูดมีหน้าคนปัญญาดีที่ไหนเขาล้วงแทงให้ล้วงเลย
มันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสกอร์อะไรวะน่ะสามสิบสี่หนึ่งวัดเดอะ
โอ้ยสกอร์เอาซะกูรู้สึกผิดเลยเนี่ยกูทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอาไปว่ารีบจบดีกว่า สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบจูด
เอาละได้เวลาหาตัวคนร้ายใครกันแน่คือคนที่ตายหนึ่งคนนั้น
ก็ไบเลนบนนั่นไงที่มันโดนนี่สมิงเดชโหกปีบขังไว้แล้วลุมต่อยคาป้อมนะเราช่วยอะไรมันไม่ได้หรอก
เออว่ะพูดแล้วรู้สึกผิดแต่เออก็ช่างมัน
แล้วเทวนาได้ เอ็ม วี พี มันเป็นไม่ได้จังไดผมเล่นได้ดีขนาดนี้คุณ เอ็ม วี พี ได้จังไดแบบนี้มันเกินไปแต่สกอร์สามสิบสี่ต่อหนึ่ง <laughs> เป็นแต่รู้ตนแท้ผมขอโทษครับพี่
โอ้โหเล่นไปรู้สึกผิดไปเลยได้แต่ทำเป็นเล่นไป
ผมคาใจเทวนาได้ เอ็ม วี พี โอ้มันทำ damage ไปสามสิบแปดผมทำ damage ไปสิบสามโอ้ โอ้ย Jesus
โอ้นี่มันนักฆ่าจังหวะสุดท้ายนี่หว่า
และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเรามาคุยกันหลังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหากคุณพบเห็นคลิปของผมเนี่ยไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบิลลี่บิลลี่คือบิลลี่บิลลี่มันจะมี user หนึ่งนะครับผมที่ดูดคลิปของผมไปและอัปเดตรายวันเลยอันนั้นบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ผมทั้งๆที่ผมก็แจ้งเรื่องไปแล้วให้เอ่อเขาเรียกว่า report ไปแล้วแต่ช่องนั้นก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ในแพลตฟอร์ม TikTok ที่ดูดคลิปผมไปเป็นพื้นหลังในการโปรโมทเว็บพนันที่เล่นโชว์แบบแตกกันเป็นพันแตกเป็นหมื่นอย่าไปเชื่อนะครับผมและที่สำคัญผมไม่สนับสนุนด้วยและผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นอย่าหาเล่นการพนันเด็ดขาดนะครับผมผมบอกไว้ก่อนชีวิตคุณเปลี่ยนได้ทันทีและถ้าเจอนะครับผมผมก็ฝากกด report กดรายงานให้ทีนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมเดือดเดือดอารมณ์มันขึ้นถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นคำพูดกริยาท่าทางหรืออะไรที่มันไม่ควรอ่ะผมก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดือด <laughs> ขอโทษนะครับเดือดไปหน่อยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะครับผมทั้งกายทั้งใจนะครับผมขอให้ชีวิตแต่ละคนเนี่ยมีแต่จุดมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมรักมากมายอยู่กันไปนานๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย